กว่าจะได้ต้นทาบกิ่งละมุดยักษ์สวยๆแบบนี้ทำยังไงไปดูกันค่ะ นี่คือต้นแม่ของเราค่ะ ในรูปนี้นะคะ ซ้ายมือเป็นสายพันธุ์มากาน่าขวามือเป็นสายพันธุ์แพนตินคีเวสค่ะ ระยะห่างนะคะ ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการจอดแวะพักอยู่ราชบุรี ปลูกติดกันห่างกันแค่ 2 เมตรนะคะ ก็เลยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะทำนั่งร้านครอบไปทั้ง2ต้นค่ะ โดยใช้ไม้ยูคานะคะให้ช่างมาตัดประกอบนะคะ ค่อยๆขึ้นจากชั้น1ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงชั้น 2 นั่งร้านเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ สาเหตุที่เราต้องทำนั่งร้านนะคะสำหรับทาบกิ่งก็คือเวลาเราทำต้นทาบเนี่ยเขาจะได้มีที่ยึดเกาะ แล้วก็ง่ายต่อการเข้าไปดูแลผลผลิตค่ะห่อผลห่ออะไรเช็คได้ง่ายมาก และที่สำคัญนะคะ อันนี้ไฮไลท์สุดๆเลยคือเราจะได้เอาหน้าเราขึ้นไปเซลฟี่นะคะ ใกล้ๆต้นใกล้ๆผลกันได้เลยทีเดียวค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการทาบกิ่งค่ะ เราเริ่มจากการขนต้นตอนะคะ ซึ่งต้นตอที่เราใช้นะคะ เป็นต้นเพาะเมล็ดอายุ 1 ปีขึ้นไป ระบบรากแข็งแรงลำตออวบใหญ่ขนาดประมาณ 1 ปากกาเมจิกค่ะ เรามาชมบรรยากาศการทาบกิ่งกันค่ะ ใช้ระยะเวลานับจากทาบกิ่ง 5-6 เดือนเราถึงจะเริ่มจัดส่งให้กับลูกค้าค่ะ นี่คือต้นพันธุ์ที่เราพร้อมจะจัดส่งนะคะ เราใช้การขนส่งทางไปรษณีย์ไทยไปกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลย หรือจะเข้านัดรับหน้าสวนก็ได้เช่นกันค่ะ ต้นแม่พันธุ์นำเข้าต้นเสียบยอดสายพันธุ์แท้จากอเมริกา ไม่ใช่ต้นเพาะเมล็ดแล้วสมชื่อสายพันธุ์ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจต้นพันธุ์ละมุดยักษ์ทาบกิ่ง สามารถติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 088-985-6610 หรือเพจสวนคุณเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแม่ ซาโปเต้หวานหวาน